เลเว่นสาขา PTTOR
อ๋อ มันบอก 7 อีเลเว่นเลย
คลองหวะ 04528 ไปยัง
ไปยัง
ล็อกกุหลาบ
ขับต่อไปอีก 800 เมตร
เออเนี่ยออกทางนั้นเลยฮะ
นี่ล็อกกุหลาบที่ล็อกกุหลาบไว้ซะเออ
นั่นแหละ
นี่ออกทางนั้นเลยออกทางนั้นเลย
เดี๋ยวที่ไปไม่เข้าที่5 กิโลเนาะ
มันว่า
มันไหนแต่เดี๋ยวมันบอกเหลียวไหม
เออเดี๋ยวเวลามันนะพวกเธอเข้าไปทำอะไรในห้องน้ำ
เข้าไปหาคนชาย <laughs> บอกว่า
ผู้บาท
ปัตตานีหน่วยไปปัตตานี
อีก 500 เมตร กลับรถที่ทางหลวงชนบท
ฮะ
สงขลา 2016
ห่างกับเลยล่ะ กับลาว
ไอ้ครับรอเธอ
เอา ผ่านนู่นเออมันอะไร
ไปเที่ยวกว่าไปเดี๋ยวไปตรงนู้นละไม่ละ
นี่สะพานดำมือนี่สะพานอีมามไรนี่
ผ่านเทีย นั่นนี่วันนี้มันอะไรเดี๋ยวเรา
นี่กลับรถนี่นะกลับรถตรงนี้
กลับรถที่ทางหลวงชนบท
เออไม่ผือกันหน่อยโลเคชั่น
ไม่ฟัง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 
สงขลา 2016
ของไอ้โจของไอ้
ก็ฟังไปเลยมันไปเดี๋ยวกว่า
ไม่กันของไอ้นี่ แน่นอนเลยเท่าว่า
มึงอย่าแคบแน่นอนวะแต่นี่มันผ่าไปนู่นแล้ว 95 95 กิโลละ
เออนั่นแหละเดี๋ยวมันป้าไปยี่มามได้ลาหยัดแม่มา
มึงอย่าแคบมันใจหวานเดี๋ยวก่อนเย็นเย็น
ไม่กูว่ามันต้องให้เหลียวข้าวนู่นได้หรอเต้า
เออ เนี่ยกูว่า
ไปต่ออีก 1.5 กิโลเมตร
กูว่าเทเดิม กูว่าเทเดิมแล้วเท
ที่เดิมไหม
ไม่
เดิม
เล็กคนอย่างเล็กคนนั่นฝั่งคนนั่ง
นี่กูว่าถ้า พอดีเลยนี่ห้าด่านห้าด่านเสร็จพอดีที่หนึ่งพอดี
ยังใส่เด็กน้อย
นี่ก็ยังทรายแล้ว
กูว่าเท กูว่าเทเดิม
เออ ไปทางลุงมาแล้ว ผ่านมาอ่ะ
ฝั่งมันเล็กฝั่งมันเล็กฝั่งมันเล็ก
ไม่นั่นมันว่ายังทรายสักหน่อยเหรอ
เออเออ